ผู้ถือตามที่เด็กหญิงนันทิชาสุขวัญ
มาแล้ว
นักเรียน
เอาเต็มที่เลยลูกแฟนซี
รัก ผู้ถือป้ายสายรักเด็กชายเทพรัก
เอาลูกสิ
เต็มที่เลยเต็มที่เลย
ดี
ที่เลยเต็มที่เลย
เต็มที่เลยเต็มที่เลยเออ
เออแม่นแม่น
เต็มที่เลยลูกเต็มที่เลย
โรงเรียนสีเขียวขาวเด็กหญิงภัทรพร การสมศิลป์นักกีฬา คำขวัญโรงเรียนคุณธรรมดีวิชาการเด่นเน้นความเป็น ตามด้วยโรงเรียนบ้านเบงท่าลาดนะครับผู้ผู้ในการโรงเรียนท่านผู้ในการสุรศักดิ์วุฒิบูรณ์นะครับนายกรเด็กชายสุภาพเด็กผู้ถือป้ายเด็กหญิงพิชยาภาบ้านรักเด็กหญิงสุภาพ พิชยาสารงานนักเรียนถือป้ายเด็กหญิงธัญรัตน์เด็กหญิงชายเด็ก ธานิษฐาพระเนรำนักเรียนถือธงเด็กชายธนากรศรีวิชาศรีประจำโรงเรียนแสดขาว
ไม่เชิญผอใส่ชุดด้วยอ่ะ
โอ้โห
เออ ผอเลยนะเนี่ยคุณนะ
ครับตามด้วยทัพจากโรงเรียนบ้านแคนดำนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนว่าที่ร้อยโทอุดมบริสุทธิ์นักเรียนถือป้ายเด็กหญิงรุ่งนภาสารางามนักเรียนถือ
แคนดำ ผู้อำนวยการโรงเรียน
เอ้าเมื่อยล่ะ
นายธีรศักดิ์วงเจริญ
<laughs> เมื่อยแล้ว กระทะรุด
ต่อหน้าพอตื่นเต้น
อืม
ค่ะป้ายโรงเรียนนะคะนายเอกรัฐศิลปศาสตร์นายธรรมรัตน์ศิลปศาสตร์ ผู้นักเรียนถือธงเด็กชายหานวดิตศรีสมบูรณ์สีประจำโรงเรียนเขียวแดงคำขวัญโรงเรียนวิชาการดีมีพลานามัยใฝ่คุณธรรมนำชุมชนจำนวนบุคลากร สิบแปดคนจำนวนนักเรียน
ท่านนายก
หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด
ผู้ใดนั่น
คน
<laughs>
นำทีมการบริหาร
ผู้ใดสวัสดีครับท่านนายก
โรงเรียนโดยผู้อำนวยการโรงเรียนนายวิรศักดิ์วงเจริญค่ะ ขันผู้ถือป้ายเด็กหญิงพัชชาพรหมเลิศเด็กหญิงวริษฐาโรจน์อินทรานักเรียนถือธงเด็กหญิงสุพิชาแพรกำเนิดสีประจำโรงเรียนแดงเหลืองคำขวัญโรงเรียนวิชาการล้ำหน้ากีฬาก้าวไกลใส่ใจชุมชนฝึกฝนคุณธรรมน้อมนำเศรษฐกิจพอเพียงจำนวนบุคลากรสิบคนนักเรียนสิบ คน โรงเรียนสนวนข้องเม็กผู้อำนวยการโรงเรียนนางเกียรติมณีสุชีผู้ถือป้ายเด็กหญิงกันนัชชามาลีผลผู้ถือธงเด็กชายสุริยาสารงามสีประจำโรงเรียนเหลืองชมพูคำขวัญโรงเรียนรู้หน้าที่มีคุณธรรมนำวิชาการประสานชุมชนบนวิถีความพอเพียงจำนวนบุคลากรเก้าคนนักเรียนสี่สิบห้าคน
แดงเป็นผู้สาวเลยเนาะ
พิญญาลักษณ์โพล้อมผู้ถือป้ายเด็กหญิงทิตินันสันน้อยเด็กหญิงคณิษฐาพลาวงศ์ผู้ถือธงเด็กชายเปรมนัทบุญหลังสีประจำโรงเรียนฟ้าขาวคำขวัญโรงเรียนเรียนดีกีฬาเด่น คุณธรรมน้อมนำเศรษฐกิจพอเพียงจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบสาม คนจำนวนนักเรียน หนึ่งร้อยสามสิบสี่ คนค่ะ
ค่ะสำหรับวงดุริยางค์นะคะ ฝึกซ้อมโดยคุณครูพลวัฒน์แสงผลสารนะคะ คุณครูดนตรีนะคะ ประจำโรงเรียนบ้านหัวนาคำค่ะ
ชุมผู้ถือป้ายโรงเรียนเด็กหญิงพรนิพามากวัติภาและเด็กหญิงกฎชมนพันธ์จันสมผู้ถือธงเด็กชายสุริยาสมบัติสีประจำโรงเรียนเขียวเหลืองคำขวัญโรงเรียนเรียนดีกีฬาเด่นเน้นคุณธรรมจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบสี่ คนจำนวนนักเรียน หนึ่งร้อยเจ็ด คนนะคะมีธงใหญ่ของโรงเรียนมาด้วยค่ะโอ้โหผืนใหญ่เลยนะคะ
ค่ะตามมาด้วยขบวนพาเหรดของโรงเรียนบ้านระหารค่ะ ผู้อำนวยการโรงเรียนนายชนายุทธคำเกลี้ยง ค่ะโรงเรียนบ้านระหาร ผู้อำนวยการโรงเรียนนายชนายุทธคำเกลี้ยง นักเรียนผู้ถือป้าย เด็กหญิงสุทธิการแสงอรุณ เด็กชายพีรพัฒน์วงศาผู้ถือธงเด็กชายบุรัศกรโขงรำสีประจำโรงเรียนน้ำเงินเหลืองคำขวัญโรงเรียนคุณธรรมนำหน้าประชาเกื้อกูลพลานามัยสมบูรณ์เพิ่มพูนวิชาการจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบห้า คนจำนวนนักเรียน หนึ่งร้อยยี่สิบสอง คน ตามมาด้วยขบวนของโรงเรียนศรีนรงค์นะคะ บ้านศรีนรงค์
อาดคือแท้
สวยสดงดงามนะคะ ผู้อำนวยการโรงเรียนนายนพรัตน์ศรีสมผู้ถือป้ายนะคะเด็กหญิงปวีธิดาประเสริฐศรีเด็กชายวรากรบุญค่า ผู้ถือธงเด็กชายคาวุธ หานรุกสีประจำโรงเรียนน้ำเงินเหลืองคำขวัญโรงเรียนเรียนดีกีฬาเด่นเน้นคุณธรรมข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบหก คนจำนวนนักเรียน หนึ่งร้อยสิบหก คนนะคะคทากรค่ะไม้หนึ่งเด็กหญิงกัญญาณัฐศรีบุญเรืองไม้สองเด็กหญิงนรากรผู้เพราะและไม้สามเด็กหญิงนิดจิตพรนันตาค่ะตามมาด้วยโรงเรียนบ้านหนองพิมาน
มานำเด้อ
โรงเรียนบ้านหนองพิมานผู้อำนวยการโรงเรียนนายอุดมพรไกรศรีป้ายโรงเรียนนะคะเด็กหญิงคัทลียาบุญญางามธงโรงเรียนนะคะผู้ถือธงโรงเรียนเด็กชายอนุพงษ์เย็นรำสีประจำโรงเรียนฟ้าเหลืองคำขวัญโรงเรียนเรียนดีมีวินัยใฝ่การออมจำนวนบุคลากรแปดคนจำนวนนักเรียนห้าสิบแปดคนค่ะ
ตามมาด้วยขบวนโรงเรียนบ้านสวนหม่อน
ค่ะโรงเรียนบ้านสวนหม่อนนะคะ นางวรภาพรหมนัทรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสวนหม่อนมี บุคลากรจำนวน ห้า คน นักเรียน หกสิบ คน ป้ายโรงเรียนเด็กหญิงฟาริดาจำตาภาษีธงโรงเรียนเด็กหญิงจิรชยาปลมรำสีประจำโรงเรียนขาวแดงคำขวัญโรงเรียน
ต่อไปเป็นขบวนจากโรงเรียนบ้านตึกชุมค่ะ
ค่ะโรงเรียนบ้านตึกชุมค่ะ ผู้บริหารโรงเรียนนายสมยงจุปะมะตังนะคะ
มา
รองผู้อำนวยการโรงเรียนนายนำโชคจิตแม้น
โอ้เปิดโตสวยรู้เว้ยสมยง
ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบแปด ท่าน นักเรียน หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด คน สีประจำโรงเรียน หนึ่งร้อยหกสิบ ขออภัยค่ะ สีประจำโรงเรียนขาวน้ำเงินคำขวัญโรงเรียนศึกษาก้าวหน้ากีฬาก้าวไกลวินัยพัฒนารักษาสิ่งแวดล้อมคทากรไม้หนึ่งค่ะเด็กชายวรรณการพางาม ไม้สองเด็กหญิงจุฑามาศสักสักมากไม้สามเด็กหญิงนัทนรียีรำธงโรงเรียนค่ะเด็กชายวรรณกรพางาม ผู้ถือป้ายค่ะ เด็กหญิงสุพิยาสร้อยแสง และเด็กหญิงปานดาหวานแสงนะคะ พระบรมฉายาลักษณ์ค่ะ เด็กชายนาทีวาสนาดี เด็กหญิงวรการแยงรำและผู้ถือพานพุ่มค่ะ เด็กชายวชิระ วิทย์พ่วงทองและเด็กหญิงนันทิตาสร้อยแสงค่ะขอขอบพระคุณค่ะ
โอ้ย
ตามด้วยขบวนขุน
ตามด้วยโรงเรียนบ้านขุน
มาเบิดโรงเรียน
หาญค่ะ
หารนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนท่านผอสมัครศรีคามนะครับนักเรียนถือป้ายเด็กหญิงปัญชนสารางามนักเรียนถือธงเด็กชายนัทดล
เลยตัวนี้ บนเรือไปโรงเรียนพ่อคนตัวเนาะ มาเบิดเลย
เหยียดรำสีประจำโรงเรียนฟ้าชมพูคำขวัญโรงเรียนบ้านพิเรศนะครับนายผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับท่านบัณฑิตศรีเพ็งนักเรียนถือป้าย นักเรียนถือธงเด็กชายสุปกรณ์ยามดีสีประจำโรงเรียนชมพูเขียวคำขวัญโรงเรียนคุณธรรมนำหน้ามุ่งพัฒนาวิชาการสืบสานประเพณีสามัคคีชุมชนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาหกคนจำนวนนักเรียนสิบสองคน โรงเรียนบ้านชุมพลบุรีนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนโดยนางสาวเทศพลจันจ่ายผู้ถือป้ายเด็กหญิงปิยาพัฒน์เพชรสุรักษ์ดัมเมเยอร์เด็กหญิงยานิสาปปาปาประสังผู้ถือพระบรมฉายาลักษณ์เด็กชายนิพนธ์เพชรใสเด็กหญิงพิยดาคีรีรำผู้ถือพานพุ่มเด็กชายนาคินสายหลอดเด็กหญิงนัทชามะลิทองผู้ถือธงโรงเรียนธงโรงเรียนสีเขียวขาวเด็กหญิงภัทรพร การสุขศิลป์นักกีฬา คำขวัญโรงเรียนคุณธรรมดีวิชาการเด่นเน้น
เนี่ย เออ
ความเป็น นะครับตามด้วยโรงเรียนบ้านเบงท่าลาดนะครับผู้ผู้ในการโรงเรียนท่านผู้ในการสมศักดิ์วุฒิบูรณ์นะครับ ฆาตกรเด็กชายสุภาพผู้ถือป้ายเด็กหญิงพัชยามากรักเด็กหญิงสุภาสุขแดงเด็กหญิงพิชยาสุขแดงนักเรียนถือป้ายเด็กหญิงกัญญารัตน์สมบูรณ์ธรรมเด็กชายธนิช ธนิษฐาคเนรำนักเรียนถือธงเด็กชายธนกรศรีวิชาศรีประจำโรงเรียนแสดขาวผู้ถือพานผู้เด็กหญิงนันทิชาสุขแดงเด็กหญิงภัทรพร
นี่ เออ หลาย
เอา
สุขรัก
สีหลายสี
เต็มที่เลยลูกแฟนซี
ผู้ถือพระบรมฉายาลักษณ์เด็กชายเทพ
เอาให้สุด
เต็มที่เลยเต็มที่เลย
รัตน์ ดีเด็กหญิง
อ่าเต็มที่เลยเต็มที่เลยเออ เต็มที่เลยลูกเต็มที่เลย
ว่าเชิญผอใส่ชุดด้วยอ่ะ ท่านผอเลยนะคะคุณนะ
ตามด้วยทัพจากโรงเรียนบ้านแคนดำนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนว่าที่ร้อยโทอุดมบริสุทธิ์นักเรียนถือป้ายเด็กหญิงรุ่งนภาสารางามนักเรียนถือธง
แคนดำ
ไม่ชิวแท้ไม่ชิว
เด็กชาย พันธวีทรัพย์มากสีประจำโรงเรียนเหลืองดำคำขวัญโรงเรียนการศึกษาสร้างวินัยใส่ใจเทคโนโลยีมีจิตสาธารณะ
ยางชิวแต่ว่า เออยางเนี่ย เซยตุ๋ยเลยวะ
จำนวนบุคลากรข้าราชการและ
เอาคนนี้ก็ตก
คุณครูโรงเรียนห้าคนนะครับนักเรียนทั้งหมดเจ็ดสิบเอ็ดคน
ตามมาด้วยขบวนจากโรงเรียนบ้านสำโรงค่ะ
ค่ะโรงเรียนบ้านสำโรงนะครับบริหารงานโดยท่าน
ป้าดเราได้แนวเก่าใหม่
เด็กชาย
ได้ผู้บ่าวเกาหลี
วิภูวันบุญชู
โอ้
สีประจำโรงเรียนขาวแดงรูปพระบรมฉายาลักษณ์เด็กหญิงธมนวันสาลางามเด็กหญิงกัญญาณีขุมทอง
เออ ตาสะดือแลนี่เป็นน้ำไม่เยอะเขาบ่ได้เลยนี่
พานพุ่มเงินพานพุ่มทองเด็กชายภาคินพาสำราญเด็กหญิงพักจิราหอมหวนคำขวัญโรงเรียนเรียนดีมีวินัยใฝ่เรียนรู้อยู่อย่างพอเพียง
เรียน สะดือตุ่นก็ไม่ได้ วิววิวสะดือตุ่นวิว วิว เออ เออ เอาธงลูกธงลงธงลง
คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา
โอ้งงเว้ยธงลงอยู่เสยเลยบัดนี้
สิบเจ็ดคนนักเรียนจำนวนหนึ่งร้อยสามสิบหกคน นี่คือกองทัพนะคะนักกีฬาจากโรงเรียน
รองเท้า
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
บ้านสำโรงค่ะ ลำดับต่อไปนะคะเป็นโรงเรียนบ้านโคกสูง ผู้บริหารงานเด็กนายสุรชัยพุทธสอนป้ายโรงเรียนเด็กหญิงนัทธิกามาลัย
นี่เป็นเด็กชายเลย
ธงโรงเรียนเด็กชาย
เด็กชาย
เด็กชาย
เด็กชายสุรชัย
พัชชาปักไทย
เด็กชาย นี่เป็นเด็กชายแล้ว
พระบรมฉายาลักษณ์เด็กชายธินกรแสงใสเด็กหญิงปนัดดาสดเหลืองสูง
เออ เออเอาธงพาดลงลูกเออ
สีประจำโรงเรียนเขียวเหลือง
ง่วมจังหวะ
ให้พ่อซื้อสีให้ท่าธงในเด้อหล่ะเอ้ย
คำขวัญโรงเรียนวิชาการดีวินัยเด่นเน้นคุณธรรมนำชุมชน
โอ้ โอ้
จำนวนบุคลากรโรงเรียนแปด
โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เออ
คนจำนวนนักเรียนห้าสิบเอ็ดคน
สุดยอดเลยครูปอย
ตอนนี้ขบวนรณรงค์แต่ละโรงเรียนให้ใจไว้
เออ ต้องเอารถแห่มาปิดไหม
จำนวนนักเรียนสามร้อยเก้าสิบคน คทากร คทากรหมายหนึ่งเด็กหญิงเปรมิกาบรรจงหมายสองเด็กหญิงธัญรัตน์สาระหมายสามเด็กหญิงนัทยาดาเจตนารัตติกุลป้ายโรงเรียนเด็กหญิงพัชริวาทองไทยสงฆ์
เอาธงลงลูกธง เออ แล้วหันหน้ามาเออเอ้ย เออ
ธงโรงเรียนเด็กหญิง
เออ เออ
ชิง พระบรมฉายาลักษณ์เด็กชายมหาวุฒินางลีเด็กหญิงจิรพัฒน์แก้วทองรอด
เออ มันหลายจนยางตำกัน เอ้านี่มันมีหน่อยจน
พานพุ่มเด็กหญิง เด็กชายวรันยูรัก เด็กหญิง
เขาหลายจนยางตำกัน
คุณภาพดีมีวินัยเสริมสร้างความเป็นไทยใส่ใจคุณธรรม สีประจำโรงเรียนดำแดงเอกลักษณ์ของโรงเรียนรักการออมน้อมนำเศรษฐกิจพอเพียงอัตลักษณ์โรงเรียนฝึกนิสัยใฝ่การออมค่ะ
โอ้โหมีป้ายรณรงค์มาด้วยเราทำไว้ตั้งแต่ สามสิบเอ็ด พฤษภา ยี่สิบหก มิถุนายนนะคะ
ค่ะเอามาใช้รณรงค์นะคะ
รณรงค์ค่ะขอบคุณ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมครับ
สถานศึกษาสีขาวนะคะ
ป้ายนี้ใช้ได้ยาวนานนะคะ หลายงานด้วยกันเลยนะคะ คุณครูซันนะคะ
ค่ะต้านภัยยาเสพติดด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ได้หลายงานนะคะ
ปิดท้ายขบวนนะครับสำหรับอนุบาลชุมพลบุรีนะครับ
ค่ะ ค่ะท่านผอนครินทร์